โพรงนี้นี่ ใหญ่ฮะ
มือคอยนะมันใช่
วันนี้ผมพาทีมงานมาหาวัตถุดิบที่สำคัญ ก็คือจาวปลวกครับเป็นจาวปลวกธรรมชาติแต่ว่าจะเอาไปทำอะไรนั้น
ก็ไม่รู้
เดี๋ยวไปติดตามดูกันครับนี่ฮะวันนี้เรามาขุดแบบสดๆนะครับ อันนี้ มาใกล้ๆครับ อันนี้ครับเขาเรียกว่าจาวปลวก นี่เลยครับเราไปทำเป็นวัตถุดิบ นะครับตั้งต้นทำวัตถุดิบในการปลูกผักนะดูที่ว่าปลวกนี้มันจะมีเยอะแค่ไหน บางอันก็อาจจะ
ไปไกลไปไกล
หมดไปแล้วครับแต่อันนี้นะฮะเนี่ยโอ้โหอันนี้กำลังสวยเลยครับ
สวยเลย
ยิ่งออกเชื้อราขาวๆนี่จะสวยมากครับโอ้
อะไร
ที่เห็นนี่ไม่ใช่รากไม้นะครับ อันนี้ไม่ใช่รากไม้นะครับ เห็ดโคนหรือว่าเห็ดโคนนั่นเองครับบ้านผมเรียกเห็ดโคนครับ ถ้าปิ้งย่างนี่สุดยอดของเห็ดเลยนะครับ นี่ฮะเราก็ต้องแซะแบบนี้ครับแซะดูโอ้เห็นไหมเราก็จะเห็นว่าเนี่ยข้างในเนี่ยจะเป็นขาวๆเนี่ยครับ
ผลดี
เราจับมาก็นี่ขาวๆนี่เขาบอกว่าอย่างดีเลยฮะเนี่ยนี่ฮะโอ้โห
มีตัวนะ ตัวใหม่ตัวใหม่
ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าสักพักเขาก็จะทำ ปลวกขึ้นมาใหม่นะครับจอมปลวกขึ้นมาใหม่ เราก็ถือว่าเรามาแบ่งปัน
บูนลงมากู
โอ้
โอ้เจ้าจอด
เจ้าจอดยอดมาก ฮะขาวๆเนี่ยครับตัวดีครับ นี่ฮะ
นี่อะไรวะเกียร์กระเดียน เข้าไปแล้วปุ๊บทั้งนี้ จังหมดกินใหม่แล้วไง
นี่ครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับเราจะเห็นไหมครับนี่ ต้องจับเบาๆนะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่ากลัวมันแตกนะฮะ แต่กลัวเจ้าตัวนี้ครับเนี่ยครับ
มันจะกัดมือ
มันจะแทงครับแล้วก็กัดฮะเพราะเขี้ยวมัน คมมาก นี่ครับโอ้โหนี่ฮะ โอ้ วันนี้เราทีมงานบอกว่าปลวกดินปลวกที่ดีนะครับ ระหว่างที่ผมกำลังเพลิดเพลินกับการเก็บจาวปลวก เผลอแวบเดียวครับเจ้าถิ่นก็โจมตีผมทันทีครับโอ้นี่ฮะสวยงามมาก ไม่มีกำ ว้าย
เฮ้ยมันกัดมือซะแล้ว
โตใจหมดเลย แบบนี้แหละครับเนี่ยเราก็ต้องมาคอยแซะเอา
เป็นเรื่องธรรมดาครับ
ก็พักเดี๋ยวเขาก็จะสร้างจอมปลวกขึ้นมาใหม่
ที่เจ้าปลวก จะต้องจัดการกับผู้บุกรุกอย่างพวกเราวันนี้
ซึ่งโดยปกติแล้ว ชาวไร่ชาวนาเขาก็จะถึงปีก็จะทลายจอมปลวกทิ้งครับ เพื่อปรับพื้นที่ให้มันราบ โอ้มาดูอันนี้ครับ อันนี้สวยงามมากครับ นี่แหละครับเราเรียกว่าสิ่งที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ให้เราไว้ ครับ
ที่พวกเรามาขุดจอมปลวกเพื่อเอาจาวปลวกในวันนี้
โอ้ยิ่งขุดยิ่งเจอฮะ
ก็จะนำไปทำ ปุ๋ยอินทรีย์ครับที่เรียกว่า
โอ้ เจ้าจอด
จุลินทรีย์จาวปลวกนั่นเองครับ
นี่แต่ผู้ระเบิดขวด
นี่ครับ
นี่แต่ระเบิดขวด
โอ้โหดูฮะดูฮะ เอามาจับไกลๆ โพรงนี้นี่ ใหญ่ฮะ
ผมตั้งใจครับว่าจะทำเป็นเกษตรอินทรีย์ที่ไม่ได้พึ่งพาสารเคมี แต่จะพึ่งพาจุลินทรีย์ที่เราทำขึ้นเองแล้วก็หาได้ตามธรรมชาติ
นี่นะครับคือรูมันนะครับ
หนึ่งในจุลินทรีย์ที่สำคัญที่ได้รับการยอมรับนั่นก็คือ
นี่คือปวกนะครับ
จุลินทรีย์จาวปลวกครับ
ปวกนี่ไม่ดีนะหากินแต่ไม้
จาวปลวกที่เราพูดถึงก็คือ
โอ้ยมา พอเขาไงเหลือแข็งเลยที่นี่
รังเลี้ยงตัวอ่อนของปลวกนั่นเองครับ รูปแบบก็อย่างที่เห็นนี่นะครับก็จะเป็นหยักๆเป็นชั้นๆ
เพิกเลยเหรอเว้ย
คล้ายกับมันสมองครับแล้วก็จะมีเม็ดเล็กๆเป็นตุ่มๆสีขาวๆอยู่ เกาะอยู่โดยรอบอันนั้นแหละครับที่สำคัญครับ
ตอนนี้ มีหมาตัวหนึ่งเหยียบตีนหมาครับ
จาวปลวกนั้น คือตัวปลวกเองนะครับ
ไม่รู้
สร้างขึ้นมาเพื่อใช้
ว่ามันเป็นอะไรขึ้นมา
เลี้ยงตัวอ่อนครับ เมื่อสร้างจาวปลวกเสร็จก็จะมีตัวเชื้อราเกิดขึ้น
เฮ้ย เข้าปากของเลยจิบหาย หาไม่เจอ
เชื้อรานี้ก็จะกลายเป็นอาหารของลูกปลวกในเวลาต่อมา
พอ โอ้โหแม่ โหดร้าย
หัวครับเอา
และที่
ข้างในมันครับ
พิเศษไปกว่านั้นก็คือเจ้าเชื้อรานี้แหละครับก็จะกลายเป็นเห็ด
ก็แต่ก็ไถนาอยู่เนี่ยพูดบอก
ให้คนในเวลาต่อมาเช่นกัน
เขาอุดเลย
เห็ดที่เราพูดถึงก็คือ เห็ดโคนหรือ บ้านผมเรียกเห็ดคน
แต่วางนะ2 โลได้
หรือบางพื้นที่อาจจะเรียกเห็ดปลวก
เบาถึงเบา
เอ๊ะทำไมเราจึงเลือกจาวปลวกครับ
เฮ้ย
ลองไปดูคุณสมบัติพิเศษของจาวปลวกกันครับ
เนี่ย มันเป็นเหยื่อเลย
ไอ้เจ้าจาวปลวกนี้จะมีแบคทีเรียที่ชื่อบาซิลัสซีเรียส
โอ้ระเบิดปวก
SPT 245
ครับมือกันเด้อ
เจ้าแบคทีเรียนี้
เนี่ยแล้วเนี่ยมอง
มีคุณสมบัติพิเศษคือช่วยลดโรคระบาด
นี่เงินพิการเนาะ
ที่เกิดขึ้นกับรากของพืชของเรานั่นเองครับ
อะไรเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นโรครากเน่า รากขาว
เอ๊ะ
และรากปมครับ
โสไทยนี่ นี่เจ้านี่
นี่ไงตัวมัน ที่มันชอบกัดคน
นอกจากนี้
มันเห็นตัวมันไหมเนี่ย
ไอ้แบคทีเรียที่เราพูดถึงนี้ยังช่วยย่อยสลาย
นี่หัวมันแดง
วัสดุที่เรานำมาปลูกด้วย
มันเขี้ยว
มีบางท่านนะครับ หลังจากที่เกิดเป็นจุลินทรีย์จาวปลวกแล้ว นอกจากนำไปลดผักลดดินแล้วนะครับ ยังนำจาวปลวกนั้น ไปจัดการกับของเหลือใช้เศษอาหาร เศษพืช ให้มันย่อยสลายเร็วขึ้น แล้วก็กลายเป็นปุ๋ยในเวลาต่อมานั่นเองครับ
หากินเจียมไหนมึง
หลามกินผ่านไอ้ตัวน้อยไม่ได้หรอก นี่เอาจะเสียลาบ โอ้
แข็งนี่
ไกลตัวเฮ้ย มีเหนื่อยด้วยนะ
หอบดิ
ให้ท้ายกันเนี่ยก็หอบเดี๋ยวเว้ย ถ่ายก็ไม่ตรงเลยถ่ายไปไกลไงเว้ย
จาวปลวกที่ผมขุดในวันนี้จะทดลองทำ น้ำหมัก จุลินทรีย์จาวปลวกใน3รูปแบบครับ รูปแบบแรกผมจะนำจาวปลวกที่ได้ไปคลุกเคล้า กับข้าวสุก จากนั้น ก็จะเติมน้ำสาวข้าวลงไป แล้วก็หมักทิ้งไว้ในถัง รูปแบบที่2ผมจะใช้จาวปลวก คลุกกับ ปลายข้าว แล้วก็รำนะครับ ใช้3ส่วนนี้ แบบที่2นี้ ทำเป็นจาวปลวกแห้ง เก็บไว้ใช้ได้ครับ และสุดท้ายก็คือรูปแบบที่3ครับ
ถ้าแบบนี้ท่านผู้รู้หลายคนบอกว่าถ้ามันขึ้นฝ้าขาวแบบนี้ ถือว่าเชื้อเดินดี นี่ครับ ในถังนี้ครับ อันนี้ผมเอา จาวปลวก ที่ขุดมาใหม่ๆนะครับ มา ขยี้ขยี้ให้มันแตกเป็น ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับ แล้วก็มาคลุกกับ ตัวข้าวสุกครับ แต่ว่าปล่อยให้เย็นแล้ว แล้วก็ไปใส่กล่องพลาสติกปิดฝาทิ้งไว้ครับ จนมีเชื้อราขาวๆขึ้น แล้วก็มี ตัวเขียวๆขึ้นด้วยนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้หรือไม่ แรกๆก็ดูเหมือนจะ ดีฮะ กลิ่นก็จะหอมข้าวไม่บูดครับ ข้าวก็จะหอมเหมือนถ้าคนเคยกินข้าวหมากก็จะรู้อ๋อ กลิ่นมันแบบข้าวหมาก ก็ใจตุ้มๆต่อมๆอยู่เหมือนกันว่ามันจะใช้ได้หรือไม่ แต่พอเดินทางกลับมากรุงเทพครับ ผมก็เลย มาเอาเชื้อที่ผมทำไว้อยู่ในกล่องพลาสติกครับ มาบี้บี้แล้วก็เอาน้ำสาวข้าวอย่างที่ท่านผู้รู้หลายท่านสอนทั้งครูแอนที่แนะนำมา แล้วก็ไปดูของ อาจารย์กมลนะครับ ว่าต้องทำอย่างไรก็เรามาลองทำดูครับ นี่ครับพอทำเสร็จก็ใส่ถังทิ้งไว้ เนี่ยครับ อันนี้ก็ประมาณผม ทำไว้ประมาณ5วันครับ ก็ใช้วิธีการ2วันทีก็มาเอาไม้กวนในน้ำทีนี่ครับผมเห็นนะครับ นี่ครับน้ำ ข้างล่างก็จะเป็นข้าว อันนี้ผมใช้เป็น ข้าวสารครับข้าวสารมาแล้วก็เอามา ใส่น้ำเข้าไป แล้วก็เอามือถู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 ที่ตัวข้าวสารเอามาถูกันนะครับ เพื่อให้เกิดเป็น แป้งหรือว่า เราก็จะเรียกติดปากกันว่าน้ำสาวข้าวครับ เขาบอกว่าแป้งเนี่ยครับจะเป็นตัวอาหารของจุลินทรีย์เนี่ยครับ นี่ฮะให้ดูชัดๆนะครับ สีสันก็ค่อนข้างสวยครับ ถ้าถามว่ามีกลิ่นไหมฮะก็จะมีกลิ่นแต่ว่าก็จะเป็นกลิ่นเหมือนข้าวหมากครับ ถ้าคนเคยกินข้าวหมากก็จะได้กลิ่นมันก็จะออกเป็น เหมือนของเหมือนข้าวหมักอะฮะ นี่ฮะกลิ่น นี่ครับอันนี้ มีความจำเป็นอย่างมากครับ ที่ผมมาทดลองทำนี่เพราะว่าผมตั้งใจจะ ปลูกผักอินทรีย์ครับผักแบบปลอดสารพิษ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ได้จุลินทรีย์จาวปลวกไว้ใช้ สำหรับผักสลัดที่ผมจะเริ่มปลูกในช่วงหน้าหนาวนี้ ตัวเขามันตัวเขา ตัวเขามันเนี่ย
ข้างทางไงต้องกลัวกันรัวไม่งง
และที่ดีไปกว่านั้นครับ ผมจะทดลองนำไปใช้กับทุเรียน ที่ผมลงไว้ที่สวนที่จังหวัดชุมพรครับ ผมตั้งใจว่า จะทำเป็นทุเรียนแบบอินทรีย์ครับ